แค่เปิดเล ก็จอยกับความกรอบ
และรสชาติความอร่อยที่เกินต้าน โมเมนต์ไหนก็จอยได้ แค่เปิดเลก็อร่อยจอยไม่หยุดเลย
แค่เปิดเลก็อร่อยจอยไม่หยุดเลย
นี่จ้า
เอาไก่ทอด
เอาหมูหวานครับ เอาหวานแบบหน้าไหมครับ
ได้ค่ะหมูหวานนะคะ
ไก่ทอดด้วยครับ
ได้ละจ้า กินเยอะๆนะคะ
เอ่อ งั้นขอเป็นแบบพี่คนเมื่อกี้
รับอะไรดีคะ ผักผักนะคะแบบทอดนะ
ดูดีๆ เนี่ยเขาเรียกว่าอาหารแบบสองหนึ่งหนึ่งผักสองข้าวหนึ่งเนื้อหนึ่งถ้าเขาไม่รักเนี่ยเขาไม่ตักให้นายหรอก กินสองหนึ่งหนึ่งออกกำลังกายด้วย แค่นี้ก็ไม่มีพุงแล้ว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่การเงินสาวอบต.แอบยักยอกเงินโอนเข้าบัญชีตนเองหลังพบว่าติดการพนันออนไลน์หนักล่าสุดท้องถิ่นจังหวัดลงพื้นที่ตรวจสอบให้คำแนะนำให้ดำเนินคดีทางแพ่งและวินัยอย่างถึงที่สุดค่ะ เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือ ซี ไอ บี โดยกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือบก.ปปป.เจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์จากกรุงเทพมหานครได้เปิดข้อมูลเจ้าหน้าที่ ห้า อบต.ทุจริตเงินของรัฐด้วยการโอนเงินออกไปใช้จ่ายโดยมิชอบซึ่งหนึ่งในห้าอบต.ดังกล่าวมีอบต.โคกลามอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษรวมอยู่ด้วยวันนี้ผู้สื่อข่าวจึงลงพื้นที่ไปสอบถามตรวจสอบพอไปถึงพบนายกระมลชัยกันทะท้องถิ่นจังหวัดนำเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นจังหวัดลงพื้นที่ประชุมร่วมกับทางผู้บริหารอบต.โคกลามโดยระหว่างการประชุมไม่ได้ให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปถ่ายภาพแต่อย่างใดหลังการประชุมนายกมลชัยกันทะท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่าที่ลงพื้นที่มาวันนี้เพียงเข้าประชุมให้คำแนะนำกับทางผู้บริหารอบต.โคกลามพร้อมกับเน้นย้ำให้ตรวจสอบเข้มงวดการเบิกจ่ายการใช้จ่ายเงินของรัฐเพื่อป้องกันการเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นมาอีกพร้อมกับแนะนำให้เก็บข้อมูลหลักฐานไปแจ้งความเพิ่มเติมทางแพ่งและดำเนินงานทางวินัยกับผู้กระทำผิดต่อไป ซึ่งจริงๆแล้วทางท้องถิ่นจังหวัดเราได้มีการลงไปตรวจสอบบัญชีในแต่ละอบต.พร้อมเน้นย้ำการเข้มงวดการเบิกจ่ายเงินกับทุกอบต.อยู่เป็นประจำอยู่แล้วแต่พอมาเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นทางท้องถิ่นจังหวัดก็ได้บอกให้เน้นย้ำเข้มงวดเพิ่มมากขึ้นพร้อมกับให้ทุกอบต.ตรวจสอบบัญชียอดหลักโดยด่วนหากพบมีการเบิกจ่ายน่าสงสัยให้รีบแจ้งท้องถิ่นจังหวัดโดยด่วนผู้สื่อข่าวรายงานว่าผู้กระทำผิดดังกล่าวเป็นนักวิชาการการเงินและบัญชีปฏิบัติการโดยมีพฤติกรรมพบมีการโอนเงินออกจากบัญชีของอบต.เข้าสู่บัญชีตนเองจำนวนหกครั้งรวมการยักยอกเงินในครั้งนี้จำนวน ห้าแสนสี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทมีหลักฐานเป็น statement จากธนาคารแจ้งยืนยันมาชัดเจนทั้งนี้ปลัดอบต.รวมทั้งหัวหน้างานและคลังอบต.พบหลักฐานจากธนาคารไม่เชื่อว่าจะเป็นฝีมือของผู้ก่อเหตุเพราะทราบมาว่าฐานะทางบ้านก็ดีเตรียมเปิดร้านอาหารร่วมกับแฟนที่ยังไม่ได้แต่งงานกันพ่อไปทำงานต่างประเทศน้องเองก็ใช้ของแบรนด์เนมตลอดแต่ระยะหลังพบชอบเล่นการพนันบ้างแต่ไม่น่าเชื่อว่าจะติดพนันออนไลน์หนักถึงขั้นต้องยักยอกเงินอบต.เข้าบัญชีตนเองผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมค่ะว่าจากเหตุการณ์ดังกล่าวผู้สื่อข่าวพยายามขอสัมภาษณ์นายกอบต.โคกลามและปลัดอบต.โคกลามแต่ทั้งสองท่านไม่ให้สัมภาษณ์แต่อย่างใดค่ะ ด้านสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอกันทรลักษ์จะประกวดผ้าแสวเบญจสีและการแข่งขันแสวผ้าเบญจสีในงานเทศกาลผลไม้และของดีกันทรลักษ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่บริเวณหอประชุมอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอกันทรลักษ์จัดการแข่งขันประกวดผ้าแสวเบญจสีและการแข่งขันแสวผ้าเบญจสีในงานเทศกาลผลไม้และของดีอำเภอกันทรลักษ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายชาติชายชาญบูชาเดชพัฒนาการอำเภอกันทรลักษ์เป็นประธานกรรมการตัดสินนางมนวิภาโบจราชประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอกันทรลักษ์รองประธานกรรมการตัดสินพร้อมด้วยนางประณีวันซาซุมพัฒนาชุมชนอำเภอกันทรลักษ์กรรมการตัดสินและผู้ทรงคุณวุฒิจากหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการตัดสิน วัตถุประสงค์การจัดงานแข่งขันเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้มีฝีมือได้โชว์ผลงานความสามารถและเพื่อให้เยาวชนรุ่นใหม่สืบสานอนุรักษ์และต่อยอดวัฒนธรรมในท้องถิ่นกำเนิดของตนเองไม่ให้สูญหายและเพื่อให้มีการพัฒนาคิดค้นลายใหม่ๆต่อยอดสืบไป ทุกผลงานจากผู้ส่งประกวดเสื้อผ้าแสวและกระเป๋าแสวล้วนแล้วมีฝีมือที่ปราณีตงดงาม นอกจากนั้นยังมีการแข่งขันประเภทกลุ่ม ผู้เข้าร่วมกิจกรรมแข่งขันในปีนี้ นิยมปักแสวลายตัว เอส และปักแสวลายผาหมออีแดง และลายศาลหลักเมืองกันทรลักษ์เป็นลายนำและผสมผสานลายดั้งเดิมโบราณ เพื่อให้ออกมาสวยงามแสดงฝีมือต่อคณะกรรมการตัดสิน ผ้าทอเบญจสี ผ้าทอแบรนด์ศรีสะเกษเป็นผ้าทอพื้นถิ่นศรีสะเกษที่นำเอาวัสดุธรรมชาติที่เป็นอัตลักษณ์สำคัญของจังหวัด ห้า ชนิด มาย้อมไหมหรือฝ้าย เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ชนิดใหม่ สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าชุมชน ขับเคลื่อนฐานรากของคนศรีสะเกษการแสวผ้าเป็นภาษาถิ่น เป็นการปักลวดลายต่างๆด้วยมือ โดยใช้เส้นไหมหลากสีสัน ที่ผ่านการพันเกลียวแล้วเส้นไหมที่นิยมนำมาปักได้แก่ สีแดง เหลือง ขาว และเขียว ลวดลายที่ปักจะมีทั้งลายโบราณ และลายประยุกต์ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของการตัดเย็บเสื้อพื้นบ้าน โดยเสื้อแซวศรีสะเกษนั้น จะมีเอกลักษณ์ตัดเย็บด้วยผ้าทอลายลูกแก้ว และปักด้วยมือที่คอเสื้อตะเข็บไหล่ สาบเสื้อกระเป๋าเสื้อ ชายเสื้อ แหวกเสื้อ วงแขนเสื้อ ลายสวยงามประณีตค่ะ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค สาม ปิดโครงการฝึกอบรมทบทวนข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ดูแลการชุมนุมสาธารณะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่าเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษพลตำรวจตรีธรรมศักดิ์ปิ่นทอง รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม เป็นประธานพิธีปิดโครงการฝึกอบรมทบทวนข้าราชการตำรวจที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลการชุมนุมสาธารณะ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภูธรจังหวัดศรีสะเกษโดยมีพันตำรวจเอกสาโรธขวัญบุญจันทร์ พันตำรวจเอกดนัยรัตนประเสริฐ พันตำรวจเอกเทพิทักษ์แสงกล้ารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษนำครูฝึกผบ.ร้อย รองผบ.ร้อย ผบ.หมู่ ผบ.หมู่ควบคุมฝูงชน ร้อยหนึ่ง ร้อยสอง และร้อยสาม จำนวน สาม กองร้อย กองร้อยละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นาย รวมทั้งสิ้น ห้าร้อยสิบ นาย ร่วมพิธีและเข้ารับการฝึกทบทวนการฝึกอบรมในครั้งนี้ได้จัดฝึกขึ้นในระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสาม มิถุนายน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีขีดความสามารถ สามารถบริหารจัดการชุมนุมสาธารณะได้อย่างเป็นระบบ มีประสิทธิภาพ ตามกรอบกฎหมายที่กำหนด โดยให้หน่วยงานในสังกัดดำเนินการฝึกทบทวนให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนั้น ตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษจึงได้จัดทำโครงการฝึกอบรมทบทวนข้าราชการตำรวจ ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ดูแลการชุมนุมสาธารณะ ประจำปีงบประมาณ สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น ทั้งนี้เพื่อให้ตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษมีขีดความสามารถในการบริหารจัดการชุมนุมสาธารณะได้อย่างเป็นระบบมีประสิทธิภาพตามกรอบกฎหมายที่กำหนดเพื่อตำรวจได้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับสาระสำคัญและขั้นตอนการปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยการชุมนุมสาธารณะเพื่อรองรับพระราชบัญญัติการป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และสามารถนำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไปค่ะ และอำเภอกันทรลักษ์จัดกิจกรรมปั่นจักรยานแรลลี่ชมชิมช็อปแชะสวนทุเรียนดินภูเขาไฟครั้งที่ เก้า เพื่อประชาสัมพันธ์เทศกาลงานผลไม้ของดีอำเภอกันทรลักษ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่าเมื่อเย็นของวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านศรีอุดม ตำบลตะกาด อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ นายสุกิจเหลืองสกุลไทย นายอำเภอกันทรลักษ์เป็นประธานเปิดกิจกรรมปั่นจักรยานแรลลี่ ชมชิมช็อปแชะสวนทุเรียนดินภูเขาไฟครั้งที่ เก้า เพื่อประชาสัมพันธ์งานเทศกาลผลไม้ของดีอำเภอกันทรลักษ์และมหกรรมสินค้าโอท็อป หกหก ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอกันทรลักษ์โดยคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอหรือพอช.อำเภอกันทรลักษ์ร่วมกับชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพอำเภอกันทรลักษ์สโมสรโรตารี่อำเภอกันทรลักษ์องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคีเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนทุเรียนโดยมีนายยงยุทธนนทโคตรเกษตรอำเภอกันทรลักษ์กล่าวรายงานมีผู้ร่วมปั่นจักรยานกว่า หนึ่งร้อย คันโดยได้ปั่นระยะทาง สี่ กิโลเมตรจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านศรีอุดมไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุ สาม รายที่บ้านโพนทองจากนั้นปั่นเข้าสวนทุเรียนของนายบุญล้อมพลรักบ้านโพนทองตำบลจานใหญ่ร่วมกิจกรรมพบปะเสวนาการปลูกทุเรียนแปลงใหญ่เกษตรกรรมเชิงท่องเที่ยวทุเรียนดินภูเขาไฟ การจัดกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อส่งเสริมวาระงานออกกำลังกายตามนโยบายแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตเมืองสปอร์ตซิตี้เพื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวสวนผลไม้ทางการเกษตรในพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์โดยเฉพาะสวนทุเรียนที่ปลูกบนดินภูเขาไฟเงาะมังคุดสตอฝรั่งลองกองและสินค้าโอท็อปที่มีชื่อเสียงผ้าไหมสีลาวาเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวแก่เกษตรกรและผู้ประกอบการกระตุ้นเศรษฐกิจของอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษบรรยากาศหลังปั่นจักรยานถึงจุดหมายเสร็จแล้วกำลังจะชิมทุเรียนก็มีฝนตกลงมาอย่างหนักทำให้ทุกคนต้องหาที่หลบฝนนักปั่นต้องกินทุเรียนท่ามกลางสายฝนค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้วดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
หรรษานมสด คิดถึงนมโคสดแท้ๆ และขนมปังปิ้ง คิดถึงเรา บรรยากาศดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อย หรรษานมสด สรรหาสิ่งดีๆ เพื่อคุณ โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ แปด สาม ห้า
แจ็ค ฉันอยากอยู่กับคุณไปจนแก่เฒ่า
มานี่ หลับตาลง
แกว่งแขนเป็นเวลา สามสิบ นาทีต่อวัน ช่วยลดการสะสมของไขมัน ป้องกันความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคหัวใจ ถ้าอยากอยู่กับคนที่รักนานๆ ก็ทำท่านี้
เข้าใจไหมคะ baby ลดพุงลดโลก
แค่เปิดเล ก็จอยกับความกรอบ
และรสชาติความอร่อยที่เกินต้าน
โมเมนต์ไหนก็จอยได้ แค่เปิดเลก็อร่อยจอยไม่หยุดเลย
แค่เปิดเลก็อร่อยจอยไม่หยุดเลย